โอเคคำใบ้ในข้อนี้ครับคำใบ้ที่หนึ่งคือถ้ามีเส้นตรงสองเส้นนะครับแล้วลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมุมนะฮะตรงนี้เนี่ยจำเป็นมุมเก้าสิบองศาคำใบ้ที่หนึ่ง คำใบ้ที่สองนะฮะถ้าน้องเห็นรูปอะไรก็ตามแต่นะครับที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ แล้วก็จะเห็นว่าทุกด้านยาวเท่ากันนะให้น้องดูว่ามุมแต่ละมุมนะครับก็คือหกอะไรหกสิบองศา ทันไหมครับคำใบ้ต่อไปคำใบ้ที่สามนะครับถ้าเกิดว่าน้องมีรูปสามเหลี่ยมอะไรก็ตามแต่นะแล้วมีเส้นมันลากนะฮะลากปุ๊บแล้วแบ่งสองด้านนี้เท่ากันนะแปลว่ามุมทั้งสองนะครับจะต้องเท่ากันถ้าตรงนี้เนี่ยนะครับมุมเท่าไหร่นะส่วนตั้งชื่อเป็นมุม A แล้วกันเนาะมุม A ก็จะได้ว่าแต่ละตัวก็จะเป็น A ส่วนอะไร A ส่วนสอง โอเคเมื่อทั้งหมดนี้คือ A นะทั้งหมดนี้คือ A นะครับจากนี้ถึงนี่นะคือ A แบ่งครึ่งได้ A ส่วนสอง ต่อไปคำใบ้ที่สี่นะครับคือคำใบ้ที่ต้องการจะบอกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับมุมฉากเนี่ยมุมภายในนะครับอาจจะเป็นมุม A มุม B และก็มุม C นะเขาบอกว่า A บวก B บวก C ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เสมอเนี่ยน้องใช้คำใบ้เหล่านี้นะแล้วจากนั้นเนี่ยไปดูในรูปโจทย์นะครับถ้าน้องดูจุดนี้ไปจุดนี้ไปจุดนี้กลับมาที่จุดนี้นะฮะนี่คือเข้าเงื่อนไขข้อสองเลยนะโอเคที่เหลือทำเองดูนะครับว่าเขาถามมุมตรงไหนหาคำตอบมา